กันดารวิถีบทที่2พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า ให้คนอิสราเอลตั้งค่ายพัก แต่ละคนให้อยู่ตามธงของตัวเองตามธงตราสกุลของตน ให้ตั้งค่ายพักหันหน้าเข้าหาและล้อมรอบเต็นท์นัดพบ ที่ตั้งค่ายพักด้านตะวันออกทางดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นให้เป็นที่ของธงค่ายยูดาห์ตามกองของพวกเขา นาโชนบุตรอัมมีนาดับเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ กองทหารที่นับไว้มี 74,600 คน ให้เผ่าอิสสาคาตั้งค่ายพักเรียงถัดมา นาธานเอลบุตรสุอาเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์อิสสาคา กองทหารที่นับไว้มี 54,400 คน ต่อจากนั้นได้แก่เผ่าเซบูลุน เอลีอับบุตรเฮโลนเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์เซบูลุน กองทหารที่นับไว้มี 57,400 คน จำนวนคนทั้งหมดในค่ายยูดาห์ตามกองของเขาคือ 186,400 คน พวกเขาจะเคลื่อนเป็นกลุ่มแรกเมื่อออกเดินทาง ให้ที่ตั้งธงค่ายรูเบนอยู่ทางทิศใต้ตามกองของพวกเขา เอลีซูบุตรเชเดเออร์เป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์รูเบน กองทหารที่นับไว้มี 46,500 คน ให้เผ่าสิเมโอนตั้งค่ายพักเรียงถัดมา เชลูมิเอลบุตรสุริชัดไดเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์ซิเมโอน กองทหารที่นับไว้มี 59,300 คน ต่อจากนั้นได้แก่เผ่ากาด เอลียาสาบบุตรเดอูเอลเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์กาด กองทหารที่นับไว้มี 45,650 คน จำนวนคนทั้งหมดในค่ายรูเบนตามกองของเขาคือ 151,450 คน พวกเขาจะเป็นกลุ่มที่สองเมื่อออกเดินทาง หลังจากนั้นให้ยกเต็นท์นัดพบออกเดินตามไป ให้ค่ายคนเลวีอยู่กลางขบวนค่ายต่างๆ ให้เขาทั้งหลายออกเดินตามค่ายพักของเขาแต่ละค่ายตามที่ตั้งธงของตน ให้ที่ตั้งธงค่ายเอฟราอิมอยู่ทางทิศตะวันตกตามกองของพวกเขา เอลีชามาบุตรอัมมีฮูดเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์เอฟราอิม กองทหารที่นับไว้มี 40,500 คน ถัดมาคือเผ่ามนัสเส กามาลิเอลบุตรเปดาชูเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์มนัสเส กองทหารที่นับไว้มี 32,200 คน ต่อจากนั้นได้แก่เผ่าเบนยามิน อาบิดันบุตรกิเดโอนีเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์เบนยามิน กองทหารที่นับไว้มี 35,400 คน จำนวนคนทั้งหมดในค่ายเอฟราอิมตามกองของเขาคือ 180,100 คน พวกเขาจะเป็นกลุ่มที่3เมื่อออกเดินทาง ให้ที่ตั้งธงค่ายดานอยู่ทางทิศเหนือตามกองของพวกเขา อาหิเยเซอร์บุตรอัมมีชัดไดเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์ดาน กองทหารที่นับไว้มี 62,700 คน ให้เผ่าอาเชอร์ตั้งค่ายพักเรียงถัดมา ปากิเอลบุตรโอครานเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์อาเชอร์ กองทหารที่นับไว้มี 41,500 คน ต่อจากนั้นได้แก่เผ่านัฟทาลี อาหิราบุตรเอนันเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์นัฟทาลี กองทหารที่นับไว้มี 53,400 คน จำนวนคนทั้งหมดในค่ายดานคือ 157,600 คน พวกเขาจะเป็นกลุ่มสุดท้ายเมื่อออกเดินทางตามธงของเขา คนเหล่านี้เป็นผู้ชายอิสราเอลที่นับตามสกุล คนทั้งหมดที่อยู่ในค่ายนับตามกองของพวกเขามีจำนวน 603,550 คน แต่คนเลวีไม่ได้ถูกนับรวมเข้ากับคนอิสราเอลตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส คนอิสราเอลก็ทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสทุกประการ โดยเขาทั้งหลายตั้งค่ายพักอยู่ตามธงของตน ดังนั้นแต่ละคนก็ออกเดินทางตามตระกูลและตามสกุลของเขา